พี่ดุ๊กคะ
ลอล่า
ทำอะไรคะเนี่ย
มานั่งรอรับลูกกอล์ฟอยู่
<laughs>
<laughs> ลอล่า ศศิธรเชิญ DUKE BHANUDEJ มาที่บ้านเพื่ออะไรครับ
นี่แหละค่ะ
โอ้โห ทีมงานสตาร์ทรถ หนีกลับดีกว่า โอ้ย วันนี้ไม่ได้พาเข้าป่านะเพราะว่าผมนัดกับคุณลอล่า ศศิธรเอาไว้จำได้ใช่ไหมครับอดีตพิธีกรผู้ดำเนินรายการชื่อดังหายไปจากวงการเป็น10 ปีแล้วตอนนี้ชี comeback กลับมาทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมแต่เป็นโลกออนไลน์นะครับและวันนี้ลอล่าเนี่ยชวนผมมา collab ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการรื้อการปรับงั้นดุ๊กปรับให้ต้องมาถึงเพียงแต่ว่าหาบ้านไม่เจอ อยู่ในป่าอะไรขนาดนั้น อ๋อนั่นไงเจอแล้วโหคนอะไรมาอาศัยอยู่ในป่าปะ นี่มาตาม Google เลยนะเนี่ย หลังนี้แหละ ใช่ใช่ใช่ เหมือนในรูปที่เขาส่งให้ดูเลย ไปหาเจ้าตัวกันดีกว่า ลอล่า วันนี้เนี่ยลอล่าชวนมาบอกว่าเขามีห้องอยู่ห้องนึงที่เขาอยากจะปรับให้เป็นห้องสำหรับที่เขาจะทำการไลฟ์ในโลกโซเชียลอ่ะ หมุนดูบรรยากาศรอบบ้านเขาหน่อยสิ ลุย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 ระหว่างรอเจ้าตัวเจ้าของบ้านเรามาดูบ้านเขาก่อนนะ ว้าว บรรยากาศข้างหน้าอยู่มากเลยอยู่ริมน้ำ ว้าว โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
พี่ดุ๊กไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่ดุ๊กคะ
ลอล่า
ทำอะไรคะเนี่ย
มานั่งรอรับลูกกอล์ฟอยู่
<laughs>
<laughs> ลอล่าครับทิ้งวงการมาเป็น10 ปีตอนนี้กลับมาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
โอ้ใช่ โปรดเรียกดิฉันว่ายูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
<laughs>
ลอล่า ศศิธรเชิญ DUKE BHANUDEJ มาที่บ้านเพื่ออะไรครับ
ค่ะ ก็คืออยากจะให้พี่ดุ๊กเนี่ยค่ะ ดุ๊กปรับให้เนี่ยคือที่บ้านของออร่านอกจากวิวสวยๆแล้วเนี่ยเราก็แต่งบ้านไว้อะเคยสวยมากเลย <laughs> ใช้คำว่าเคยสวย เพราะว่าคือแบบว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปดูไหมล่ะคะว่าข้างในมันเป็นยังไง หนูก็ทำไลฟ์สดอยู่ด้วยนะตอนนี้หนูก็มีสตูดิโอเล็กๆของหนูอะไรเงี้ย
นั่นแหละเขาต้องการให้มาช่วยปรับสตูดิโอให้ ไปดูกันว่าจะปรับยังไง
อายจัง <laughs> อายจัง
ทำไมอ่ะ
เฮ้นี่แหละค่ะ
โอ้โห ทีมงานสตาร์ทรถ หนีกลับดีกว่า
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ลอล่าแบบว่าโอ้โหนี่มันเก็บของไว้เยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ดุ๊กปรับให้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของการรื้อการทิ้งการเก็บ
โอเคได้ค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะมาจัดตรงนี้เป็นสตูดิโอแต่ว่าพี่ไม่ทำให้นะ
อ่าฮะแล้ว
แต่พี่มีทีมงานโชคดีว่าพี่ไปเจอกับ
หนูทำยังไง <laughs> โอเคโอเค ค่ะ
กษาปณ์
มีอะไรหรือเปล่า
หลายหลายคนคงจำกษาปณ์ได้วันนี้เนี่ยนัดมาเพราะว่าเขาทำอะไรรู้ไหมเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการ
ค่ะ อืม ทำอะไรคะ
cleaning เป็น big cleaning เลยเดี๋ยวพี่ไปรับทีมงานกันนะ
หุยเลิศพี่ ได้เลยค่ะ
โอเค ตอนนี้ทีมงานของอ๋องพร้อมรออยู่หน้าบ้านแล้วอ๋อง
ครับผม
เชิญครับ พวกเราเชิญอ๋อยเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ และนี่ก็คือทีมงานของละเมียดละไม Cleaning Service บริษัทนี้คือรับทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำความสะอาดทั้งหมดเลยค่ะ
ลอล่าครับ
คือมีทีมงานมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่เพราะเขาเปิดเป็นบริษัทแต่ว่าเป็นบริษัทในรูปแบบครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ย service ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น service ที่เหมือนกับทำให้กับบ้านตัวเอง
อืม
ชื่อว่า
บริษัทละเมียดละไมครับ
โอเค
และมีละไม Cleaning Service ค่ะ
ตกลงจะฟังใครดี
<laughs> ถ้าเอารู้เรื่องทางนี้
อ้าวลุยทีมงานลุย
คุณคือความหวังของคนทั้งโลก
ครับผม
<laughs> ลุยเลยครับเบื้องต้นเลยจริงๆเนี่ยจากความคิดของเราเนี่ยนั่นก็คือว่าเราจะต้องเคลียร์ห้องนี้ให้มันโล่งสะอาดเสียก่อนเพราะฉะนั้นหมายความว่าของทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับจะต้องถูกขนออกมา งั้น
ที่เขาใช้มุมนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยลงไปตรง ไล่ไปตรงสนามที่ล่มๆได้เลยนะครับ
หนูมีเกิดอะไรขึ้นกับห้องของหนูแล้ว คือเอาออกมาทั้งหมดจริงๆเหรอพี่
ต้องเอาออกมาหมดสิไม่งั้นเราไม่รู้ไงว่าอะไรที่จะอยู่อะไรที่จะไป
ว้าว step แรกเลยคือเอาของออกมาหมดแล้วมันห้องโล่งพอแค่ห้องโล่งเนี่ยบรรยากาศเปลี่ยนแล้วอะบรรยากาศแบบ
ใช่
คนละเรื่องเลย
แล้วก็สิ่งที่พี่จะทำให้ step 2ของลอล่าก็คือการปรับการจัด
ค่ะ โอ้โห
โอ้ ยโล่งแล
เหมือน้บ้านใหม่เลยอะ
วเริ่มมีแววสวย โอ้โหทีมงานแบบรวดเร็วมากเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
คือห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ค่อนข้างจะมีบรรยากาศที่เชื่อมต่อกับสวนเพราะฉะนั้นลอล่าเองอาจจะสามารถใช้ได้ทั้งใน
ค่ะ
feeling ของ indoor
ค่ะ
แล้วก็ outdoor แล้วก็กึ่ง
ค่ะ
outdoor คือพี่มีความรู้สึกว่าเอาจริงๆในเมื่อเรามีประโยชน์แบบนี้แล้วอ่ะหมายถึงว่าประโยชน์ใช้สอยแบบนี้แล้วเราไม่จำเป็นต้องนั่ง
อ่า ค่ะ
static อยู่กับที่บนโต๊ะ background นิ่งๆอย่างเดียวเราก็ปรับมุมของเราไปได้รอบๆ
ค่ะ
พี่ก็เลยอยากให้ห้องนี้ค่อนข้างโล่งมั่นใจว่าเราต้องทำห้องนี้ให้เด็ดสุด
โอเค
เพราะมันเป็นห้องที่วิวมันเด็ดสุดทำไมมาถึงเด็ดดูฟืบ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะโอ้โห ใช่แสงแบบว่า แสงธรรมชาติแบบเต็มเต็มเลยลอล่าไฟแทบไม่ต้องใช้เลย
ค่ะ
นึกออกไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าแสงข้างหลังเนี่ยมันเย็นหน่อย
ค่ะ
ลอล่านั่งมุมอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วให้เชื่อมกับต้นไม้อะไรต่างๆยังได้เลยอ่ะ
เออยังไม่เคยใช้มุมนี้เลยพี่
เรา รวดเร็วมาก จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเลยครับถ้าหนังสือที่มันเอียงตั้งตรงให้พี่หน่อยก็ดีนะครับ นี่เวลาเราวางอ่ะเราไม่ต้องตั้งเขาทั้งหมดตลอดก็ได้ เพื่อจะได้ให้ใช้ เขาทำหน้าที่แทนที่แค่หนังสือ เห็นไหมครับแล้วก็หนังสือที่ปกสวยๆเราก็สามารถที่จะโชว์เขาได้มันก็จะได้ดูเรียบร้อยขึ้นเอาพระเจ้าช่วย ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี sculpture ตั้ง สวยเลย คืออย่างนี้ถ้าเป็นภาพกว้างๆให้เห็นภาพกว้างๆชั้นเนี่ย มันจะมีระดับสายตาอยู่สองอันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะจัดหนังสือให้มันแน่นข้างล่างหรือข้างบนก็อีกเรื่องนึงนะแต่ระดับเนี้ยเป็นระดับที่เราจะเล่นลูกเล่นในการที่จะวาง prop หรือว่าโชว์ชั้นหนังสือได้ เพราะมันเป็นระดับที่เรามองผ่านระดับสายตาหรือระดับที่เราถ่ายรูปแล้วมันร่วมเฟรมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นจัดองค์ประกอบในการจัดวางได้ สวย สวยไหม นะ ดูมีอะไร จริงๆการที่เรามาจัดวางอย่างเงี้ยมันจะทำให้ ชั้นหนังสือเรามันดูไม่น่าเบื่อมีบรรยากาศ มากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็น เรื่องเดียวกันได้ยิ่งดีหมายความว่าสมมติว่า มันจะเป็น prop อะไรที่มันเกี่ยวกับอย่างสมมติอันนี้มันเป็นหนังสือ เรื่องบ้านก็ prop ที่เกี่ยวกับบ้านหนังสืออาหารก็ prop ที่เกี่ยวกับอาหารอันนั้นก็จะยิ่งสื่อได้ชัดแต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเราแค่เราจัดวางองค์ประกอบเขาแล้วก็เบรก เส้นสายที่แทนที่จะเป็นหนังสือเรียงตั้งตั้งอย่างเดียวอะนะครับเรามาจับนอนบ้างซ้อนบ้างต้องมองภาพรวมมันก็โอเคอะประมาณนั้นแหละ รูปด้านบน ปึ้งปังปัง อันนี้อาจจะต้องหาที่ไว้ ให้เหมาะสม อยู่ center จะดีกว่า บันได เดี๋ยวก่อนนะขอนึกก่อนว่าตู้เนี่ยจะอยู่ไหนได้ <laughs> มึงถ่ายอยู่ป่ะมึงว่ากูคุยกับแม่ซื้ออีกแล้วใช่ไหม
ไอ้นี่ลงมาด้วยนะคะ
ฟิโล
อยากให้มันอยู่แค่นี้ค่ะ
มอนสเตล่า
ใช่
<laughs> ไอ้อันเนี้ยก็สวยแต่ว่ามันน่าจะอยู่ระดับล่างเพื่อที่จะได้มองเห็นได้ชัด เอาไว้ center ลงตัว เรียบร้อยลงตัวดูดี อันนี้มืดไปหน่อยเดี๋ยวแต่อยู่อย่างเงี้ยแหละไม่เป็นไร ได้อยู่ อันนี้คือเราจัดตาม สิ่งที่มีอยู่ไง ไม่เร็วหรอกนี่ถ้าเราได้ โต๊ะใหญ่มาตั้งนี่นะ ว้าวเลยอ่ะ ช่วยกัน ไหวไหมลูกหนึ่งสองพ่อโอ้แรงดีอ่ะ ทีมงานนี้ ตกลงชื่อบริษัทอะไรนะ ละเมียดละไมนะฮะแต่ว่าเป็นแบบว่าจอมพลัง ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเอาโซฟาเรายังไม่ได้บุผ้าแต่เรามา mark ไว้ก่อนได้รบกวนได้ไหมครับโซฟาสีขาวลองดูว่าเขาอยู่ได้ไหม หวังว่าจะวางตรงนี้ได้นะ ลองดูก่อนบางทีบางอย่างเราก็ไม่รู้นะว่าสเกลมันลงตัวไหม มันพอดีเป๊ะเลยอันนี้เดี๋ยวจะแว็กซ์พื้นให้ก่อนใช่ไหม นี่คือหมายความว่านอกจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยเคลือบพื้นให้ด้วย เขาละเมียดละไมจริงๆเนาะ
มัน
หรือเราจะขยับตู้ใหญ่เข้าที่ก่อนไหมเราจะได้รู้ว่าจะ ต้องแว็กซ์ตรงนั้นเพราะพี่จะย้ายตู้นั้นมาไว้ background อ่ะถ้างั้นเราขยับก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
เอาไปวางไว้ห้องนู้นระวังสะดุดสายไฟนะ ระวังกระจกนะ ไปได้อีก
A few moments later.
พร้อมไหมคะ
มา
ว้าว
เป็นไงครับ
เฮ้ ย พี่ไม่ได้ซื้อของใหม่เข้ามาเลยแต่ว่าแค่เปลี่ยนการจัดวางนะคะ
ไม่มี
แบบบรรยากาศเปลี่ยนอะเปลี่ยนการจัดวาง
เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางจัดเป็นเซต
อือหือ
จัดเป็นพวกแล้วก็ปรับเขานิดหน่อยอย่างเช่นชั้นหนังสือเดิมเนี่ย
ค่ะ อืม เฮ้ยมาดูแล้วมาดูแล้วตื่นเต้น
มันเคยมี ของอื่นๆมากมายที่เราวางปะปนกันโดยที่ไม่เป็นระเบียบนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รื้อออกใหม่จัดหนังสือใหม่พี่จะสังเกตนะครับว่าพี่จะใช้หนังสือเล่มเล็กเนี่ยไปไว้ด้านบน
อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยอัลบั้มเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูหนักๆเพราะว่าโอเคมันเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงก็มาไว้โซนล่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้น้ำหนักของภาพรวมเนี่ยมันดูแล้วมันไม่หนักข้างบนเกินไป
ว้าวเป็น
แล้วก็
อะไรที่เล็กๆน้อยๆแบบพวกหนูมองข้ามไปหมดเลยอะเราคิดแค่ว่าอะไรที่หยิบบ่อยกับหยิบไม่บ่อยอะพี่
ใช่ เข้าใจแต่ทีนี้พี่ก็เห็นว่าหนังสือพวกนี้
ค่ะ
น่าจะไม่บ่อยแล้ว
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถูกต้องไหม แต่ต้องใช้บันไดลูกโตแล้วอยากจะอ่านการ์ตูนก็ปีนขึ้นไปลูก
อ๋อ อ่าค่ะ
แล้วก็เราก็จะเหลือชั้นนี้ก็ปรับได้พี่ก็ไปเอาผลงานของน้องเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
จริงๆอันนี้ไม่ควรทิ้ง
ไม่ทิ้งค่ะใช่
นะครับเราใส่เฟรม
อ๋อ
แล้วก็หาที่ที่จะแขวนโชว์ผลงานเขาของเจ้าตัวเล็ก
อืมที่พี่บอกว่าหาที่จัดวางให้เขาแต่งตัวให้เขาอืม
ใช่ อันนี้มี2 อันไว้สลับกันพี่จะไม่วางตั้งอย่างเดียวแล้วล่ะ
ค่ะ อุ้ยสวยมากพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมาท่าสจวตมาเองอะพี่
วางนอน นะครับ กล้วยทอดเลยเหรอ
ใช่
<laughs> นี่ครับบางเล่มที่ปกสวยๆแล้วก็วางแต่ทีนี้เนี่ยหนังสือพวกนี้
อ่าฮะ
เราต้องการที่คั่นหนังสือเพราะเอิญลอล่ามีพวก sculpture นี้อยู่แล้วครับก็เลยให้เขามาอยู่คอยคั่นหนังสือให้เราแล้วก็
ค่ะ อืมแล้วเป็นจังหวะด้วยนะพี่คือเป็นจังหวะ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 อืมเก๋มาก
เป็นจังหวะ ใช่ ซึ่งพวกนี้เนี่ยพี่จะแนะนำว่าให้ทำในระดับสายตา
อ
คือระดับสายตาเนี่ยเราจะแบบว่าละเมียดละไมกับการจัดนิดนึง
ืม ค่ะ
เพื่อให้มันมองปุ๊บแล้วมันแบบว่ามันสวยหรือแม้กระทั่งถ้าเราจะไลฟ์
อื ม
เราจะถ่ายเราจะเดินเนี่ยมันก็จะติดอยู่เป็น background
โอ้คือพี่กำลังจะบอกว่าหนูสามารถใช้ตรงนี้เป็น background ของ Live Studio ได้ด้วย
แน่นอน
โอ้หนูไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยพี่
มันใช้ได้ทั้งหมดแล้ว
อ๋อกลายเป็นว่า <laughs> ตอนแรกหนูคิดว่าหนูขอห้องไลฟ์หนึ่งห้องแต่พี่ให้ห้องไลฟ์หนูมาสองหรือสามห้องด้วยซ้ำว้าว
ฮะ สามารถทำได้จริงๆครับ แล้วก็จะบอกว่าโต๊ะนี้เดิมเนี่ยมันขวางอยู่ในห้องนู้น
อ่าใช่ค่ะ
ก็คิดว่าโอเคมันค่อนข้างใหญ่แต่มาอยู่ห้องนี้มันก็โอเคอยู่เพราะห้องนี้มันเป็นห้องที่เราไม่ได้ใช้
ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรครับ move เข้าออกมากนัก
ค่ะ
แล้วก็เราก็มี space พอให้เดินรอบได้
อื
สังเกตว่าการวางพี่อาจจะไม่สามารถวาง
ม
center ได้เพราะอะไรเพราะพี่เอาโซฟาตัวนั้นมาเตือนอย่างหนึ่งว่าเมื่อเขามาแล้วมันมีหลายแบบครับลอล่า
ค่ะ โอ้โหพี่ ตะกี้พี่ตีนี่ฝุ่นขึ้นมาเลยอะ
เอาเหรอมุมพี่มองไม่เห็น
โอ้น่ากลัวมากอะตายแล้วแล้วไม่ควรจะทิ้งเหรอถ้างั้นน่ะฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย
เพราะฉะนั้นเปลี่ยน คือ โซฟาตัวนั้นเรายังไม่ได้เปลี่ยนเบาะอะไรก็จริง
ค่ะ
คือผ้าหุ้มต่างๆเรายังไม่ได้เปลี่ยนก็จริงนะครับ
ค่ะ
แต่พี่ต้องการที่จะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ไหมก็เลยให้ทีมงานยกมา mark เอาไว้
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นลอล่าก็ค่อยติดต่อร้านที่หุ้มเบาะให้เขามารับไปแต่จะได้รู้ว่าโอเคอยู่ตรงนี้นะลูก
อ๋อ อืม ค่ะ
นะ
อืม
และ ถ้า ไม่อยากใช้สีขาว
เป็นบ้านในฝันที่หลายๆอย่างต้องเป็นสีขาวแล้วหนูก็พบว่าหนูมีลูกชายที่ซนมาก ค่ะ
พี่แนะนำให้เลือกโทนสีที่มัน match กับพื้นครับ
อืมค่ะพี่
สีเขียว เป็นเขียวตุ่นๆ
โอ้ยสวยชอบ
เขียวอมเทา
ชอบเลยค่ะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นอาจจะใช้หมอนสีขาว หรือหมอนลายขาวดำ
อืม ค่ะ
มาเบรกนะครับแล้วสีเขียวอมเทาเนี่ยที่มันจะ
อื ม
match กับพื้นเนี่ยมันบังเอิญไป
ค่ะ
match กับเจ้าเรือสีเขียวอม้เทานั้นด้วย
โอ จริงด้วยอ่
นะฮะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ส่วนเจ้าตัวนี้มันเป็นชั้นที่เคยขวางอยู่
ค่ะ
แล้วก็ใส่หนังสือพี่ก็รู้สึกว่าเรือนี้มันลำยาวหน่อยก็มาไว้ตรงนี้
ค่ะใช่ อ๋อ
ตู้นี้เคยอยู่เทิร์นอยู่บนตู้ ห้องนู้น
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่ง มันเป็นคนละ character กัน อันนี้มันจะเป็นแบบค่อนข้างจะสลักสลา
อ๋อ
นะครับในขณะที่ตู้นั้นมันก็จะเป็นแบบว่าเคลือบแว็กซ์เป็นอีกแนวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเป็นคนละยุคกัน
แต่บังเอิญนี่
แล้วมันไม่เด่นเลยตอนที่มันอยู่ตรงนู้นนะพี่ <laughs> พอพี่มาวางตรงนี้ตายแล้วเขาแบบเฉิดฉายมาก
พอมาอยู่ตรงนี้ เพราะอันนี้มันสีดำและอันนี้มันเรียบหมายืความว่าไอ้ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้เนี่ยมันคนละรุ่นกันก็จริงแต่ความเรียบง่ายของมันจะส่งเสริมให้ชิ้นนี้ดูมีอะไรขึ้น
อ ม ค่ะ เย
แล้วพี่ก็เลยแอบไปขโมยอันนี้มานิดนึง
้ ค่ะ โอ้ ย อ
ไปแอบดูว่ามีอะไร
ื มค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่ามันก็โอเคถ้าจะมีสีเขียวๆมาตั้งไว้หน่อยนึง
เฮ้ ย โอเคเดี๋ยวหนูจะพยายามดูมันให้ดีกว่านี้พี่ไปเอามาจากไหนหนูไม่ได้สังเกตเลยอะ
นะฮะ อ๋อพี่ไปถอนมา จะขโมยอะไรไปใช้ได้เนี่ย นี่แล้วกัน กระถางเก่ามีกระถางแล้ว ถ้าไม่ได้ต้นไม้ก็จัดกันก็ยังดี <laughs> ถอนมันเลย <coughs> เดี๋ยวปลูกเฟิร์นให้นะจ๊ะลาล่า อันนี้มันขึ้นเอง
เก่งมากเก่งมาก
ไปถอนมาแล้วก็แอบเห็นว่ามันมีอันนี้อยู่ก็เลยไปลองดูอันนี้คือคอนเซปต์ของสิ่งที่พี่ทำคือดุ๊กปรับให้
ค่ะ อ่ะฮะ
ไม่ได้อยากต้องการให้ลงทุนมาก
อ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ื ม
สิ่งที่เรามีอยู่ถ้าจัดวางมันเข้าที่ มันก็จะสวยงาม
โอเค
อยากให้เห็นภาพกว้างภาพรวมของห้องนี้ก็ปรากฏว่ามันเป็นห้องที่ใช้งานได้ไลฟ์ได้เลยนะตอนนี้
อืม อืมถ่ายแบบได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านี้เหรอ
คุณผู้ชมคะคือตอนนี้
นะ
พี่ดุ๊กกำลังเนรมิตห้องให้กลายเป็นห้องไลฟ์จริงๆแล้วค่ะนี่แหละค่ะคือการเปลี่ยนบ้านให้เป็นออนไลน์สตูดิโอนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นครูไม่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่อยากจะแบ่งปันความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดกับใครสักคนผ่านทางโลกออนไลน์นะคะลองมาดูวิธีการแล้วก็เทคนิคด้วยกันค่ะ
เอาแนวนี้ ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อน ใช่ แล้วพี่ขอเก้าอี้คุณตาตัวนู้น
ดีใจมากอะ คือก่อนหน้านี้นะพี่คือ อื้อหือ
เดินต้องหนี
คือกล้องห้ามตกอ่ะ คือกล้องห้ามพลิกอ่ะ
<laughs>
ถ้ากล้องพลิกนี่คือแบบเจอขยะกองโตอ่ะ
แต่จะบอกว่าบ้านหลังนี้ห้องนี้
อืม
location นี้
ค่ะ
ลอร่าสามารถไลฟ์ได้ 360 องศาแล้วครับ
จริงพี่นอก
จากมุมนี้ย้ายไปมุมที่ให้เห็นร่วมเฟรมกับ outdoor
ค่ะ
นะครับ หรือแม้กระทั่งไปอยู่ outdoor เปิดประตูด้านนี้ออกมาแล้วให้เห็นห้องที่เราเซตเอาไว้
อ๋อ
ก็ได้
คือมากกว่าที่คิดไว้อีกค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่าอยากจะแค่แบบว่าขยายมุมจากมุมเล็กๆนะให้มันกว้างขึ้น แต่ตอนนี้คืออย่างที่พี่ดุ๊กบอกก็คือว่ามันได้ 360 องศา แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยลอร่าได้ห้องไลฟ์ 360 องศาเนี่ย2ห้อง แล้วก็ได้ห้องเก็บของเพิ่มมาอีก1ห้องด้วยอ่ะ
ครับ แต่จริงๆแล้วห้องเก็บของนั้นถ้าเปิดประตูปุ๊บก็เป็นมุมที่ไลฟ์ได้อีก
สุดยอด ใช่
นะครับ
อื
เพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ม ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวของดุ๊กปรับให้ที่ได้มีโอกาสมาทำให้กับคุณลอล่านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเชื่อว่ามีอีกหลายๆไอเดียเลยที่หลายๆคนเอาไปปรับใช้เองได้นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณลอล่านะครับที่ให้โอกาส
โอ้ยต้องขอบคุณพี่ดุ๊กสิคะ ขอบคุณมากๆเล
ครับผม
ย